ก็ ให้มันเปลี่ยนมาเลยเพราะ หน้าแล้ง มีนาเมษามันก็จะ ไม่ต้องกลัวไฟเมษานี่เริ่มกลัวไฟ เนี่ยมันก็อยู่ระดับนี้นะครับนี่ระดับผมเนี่ย ผมสูง167นะครับ ก็อยู่ ประมาณนี้ ครับ พอพ่นยาเสร็จเราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ย ก็กำลังจะ ฟื้น ใส่ปุ๋ยอีกทีก็ พอหมดฝนพวกนี้มันไม่ต้องการน้ำนะหมดฝนมันก็แตกยอดใหม่ได้ ดีไม่เหมือนกับ ไม้อื่น มันไม่ต้องการน้ำ หน้าแล้ง ใบเขาจะร่วงผัดใบเสร็จแล้วก็จะถอดใบใหม่แล้วก็ ออกเป็น ร่มเงา สวยงามเพราะยางนี่เป็น ไม้ประเภทที่ว่า ไม่ต้องการน้ำ ที่ใดที่ไม่มีน้ำเนี่ยลงยางไปเลย ยางนี่ ถ้ามีที่อยู่ประมาณสัก 30-50 ไร่อย่างเงี้ยเราลงยางเลยดีกว่า ถ้ามีที่น้อยๆ ประมาณ สัก5 ไร่ 6 ไร่ 10 ไร่อะไรนี้เราอาจจะลงทุเรียนได้ทุเรียนดูแลยากครับ เพราะว่าทุเรียนมันก็เป็น ผลไม้ที่ต้องการน้ำมากถ้าขาดน้ำไม่มีน้ำไม่ต้องลงเลยฮะห้ามปลูก เพราะว่าพวกนี้ ต้องให้น้ำเป็นเวลา ทุเรียนไม่มีน้ำไม่ได้ ถ้าปล่อยตามธรรมชาติก็ได้แต่ว่า พวกนี้มันจะสั่งลูกไม่ได้ ออกลูกออกผลไม่ค่อยดี เพราะว่า เขา หน้าแล้ง ขาดน้ำไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าทำเนี่ยเราถ้าจะปลูกเนี่ยทุเรียนจะต้องมีน้ำ ขุดสระขุดอะไรได้ก็โอเคปลูกได้ แต่ยางนี่ไม่ต้องนะครับยางนี่เรา ดูไฟอย่างเดียวฮะไม่ให้ดูไฟดูหญ้าไม่ให้มันรก ของผมนี่รู้สึกว่ามันรกไปเพราะว่า มีคนเขาเคยมาลงถั่วไว้เขาขอลงถั่วลิสงนะครับ เขาลงไว้ ปีที่แล้วทีนี้ เขาเก็บพันธุ์ไว้น้อยเขาขายหมด มันก็เลยพันธุ์มาลงไม่พอ พอไม่พอแล้วผมก็คิดว่าเขาลงอยู่ โทรถามว่าปีนี้เขาไม่ได้ลงผมก็รีบมาตัดหญ้าหญ้าก็เลยสูง สูงท่วมหมดเลยฮะท่วมต้นยาง วันนี้ก็เลยมาทำปาดหญ้าให้มัน เรียบร้อย ทิ้งไว้ประมาณสัก20 วันหรือ15 วันแล้วก็ จะเอายาฆ่าหญ้ามาลงให้มันเตียนไปเลยเพื่อ ป้องกันไฟเราไว้ไม่ได้ครับพวกยางครับ พารากับไฟนี่ถูกไม่ได้เลย ถ้าเจอ ไฟ จบเลย ถูกไฟ เรียบร้อย แล้วไม่เหมือนสัก สักนี่ เราปลูกไม่ต้องกลัวไฟครับ ปลูกทิ้งไปเลย3 ปีผ่านไปแล้วนี่เอาไฟเผาเลยก็ได้ มันไม่ตายครับถึงตายไปมันขึ้นมาโตกว่าเก่าสัก แต่ว่าพื้นที่จะปลูกสักนี่มันจะต้อง